สวัสดีครับ วันนี้เรามาพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น V-Cross สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้าได้มาจอดให้เราแปลงหน้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ ลูกค้าเลือกหน้าเป็น Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราทำการแปลงโครงเปลี่ยนฝาเปลี่ยนกระจนกระจังแล้วก็โครงข้างในนะครับ เดี๋ยวคันนี้ตอนเสร็จแล้วเราจะมารีวิวให้ชมอีกทีนะครับผม ลูกค้าได้ ทำท้ายด้วยนะครับท้าย ท้ายตัวนี้เป็น เดิมๆเป็น หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเจ็ด นะครับ ลูกค้าได้ทำการสั่งให้เราแปลงโป่งใหม่เลย เป็น Dmax สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็น ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับผม แล้วก็จะจัดทรงใหม่ตั้งลงมาทำกันชนหลังใหม่นะครับฝาท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามคันนี้หนึ่งคันนะครับ เป็นผลงานทางร้านนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับคันนี้ว่าจะหล่อแค่ไหน แปลงเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหน หน้า Mu-X สองพันยี่สิบห้า ท้ายเป็น Dmax สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวสูงไฮแลนเดอร์นะครับ ฝากติดตามผลงานทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ช่างตั้มบางนา สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม สำหรับวันนี้ฝากอีกหนึ่งผลงานนะครับ รอชมตอนเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ชมอีกหนึ่งทีนะครับผม สวัสดีครับ